สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาไกลหน่อยนะครับ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งจังหวัดกำแพงเพชรนี่ก็เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่ยังนิยมหนังกลางแปลงกันอยู่บ้างนะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงที่อยู่ในเขตกำแพงเพชรนะครับ ก็มีอยู่หลายหน่วยนะครับ หน่วยใหญ่ๆดังๆ ก็จะมีพรสมัยฟิล์มนะครับ นอกจากนั้นก็มีอีกหลายหน่วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ที่ยังฉายด้วยระบบฟิล์มอยู่นะครับ นั่นก็คือรุ่งนฤทธิ์ภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบฟิล์ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบความคลาสสิกของระบบฟิล์มนะครับ อยากจะติดต่อไปในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็ให้นึกถึงรุ่งนฤทธิ์ภาพยนตร์ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามีระบบฟิล์มมีหนังอยู่หลากหลายร้อยเรื่องนะครับ ไว้ต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ แฟนๆยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ ก็ดีนะครับ ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงในระบบฟิล์มนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ รุ่งนฤทธิ์ภาพยนตร์นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ทางช่องเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับ ก็แนะนำกันได้เลยนะครับ รุ่งนฤทธิ์ภาพยนตร์ใช้ระบบฟิล์มแท้ๆนะครับสำหรับเรื่องราวหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ